สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดวง by boopaya วันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุของการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมก็ไปเข้าในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พยายามหาข้อมูลจากคนที่เปลี่ยนชื่อ แล้วก็หาสาเหตุต่างๆ แล้วก็รีวิวจากคนที่เคยเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ลูกค้าแล้วก็เป็นตัวเอง แล้วก็ครอบครัวของตัวผมเอง เก็บสถิติมาในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เรียนของศาสตร์ของการเปลี่ยนชื่อมา ก็สามารถที่จะ มีในเรื่องของวิชาความรู้ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาไขข้อข้องใจให้สำหรับคนที่มีในเรื่องของความที่อยากจะเปลี่ยนชื่อ หรือที่อยากจะตั้งชื่อสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนชื่อ คุณก็สามารถดูเพื่อเสริมความมั่นใจกันได้เลยนะครับ ว่าเราควรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดี ก่อนอื่นนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการตั้งชื่อหรือเปลี่ยนชื่อสามารถติดต่อกับboopayaได้นะครับ ในเรื่องของค่ามีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในการเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามันเปลี่ยนค่อนข้างยากมาก ไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆ ดูดวงยังง่ายกว่าเลย อันนี้เปลี่ยนค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าต้องมีวิธีในการเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีคร่าวๆ หรือว่าวิธีการดูนะครับ แล้วก็หลักการเปลี่ยนชื่ออีกทีหนึ่งคือตัวอย่างในการเปลี่ยนชื่อให้ให้ดูนะครับในคลิปหน้าๆอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ในช่วงคลิปนี้จะมาตอบก่อนว่าสาเหตุของคนที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยมาจากอะไร ฝากด้วยนะครับ สามารถติดต่อ Line นะครับboopayaจะเขียนไว้กับ description ด้านล่างนะครับ แปะลิงก์ไว้แล้ว แล้วก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เลย ทีนี้เรามาดูสาเหตุของการเปลี่ยนชื่อกันก่อนนะครับ หลายคนนะครับ ข้อแรกเลยจะมีลักษณะของการที่อยากเปลี่ยนชื่อมากที่สุดคือชีวิตติดขัด มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ อันเนี้ยใครเป็นบ้างครับที่เป็นกำลังเป็นอยู่ตอนณปัจจุบันนี้เลย ตัวผมเองบอกไว้ก่อนว่าเคยเป็นชีวิตติดขัดและมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อนะครับว่าจะเกี่ยวอะไรกับชื่อ แต่เผอิญน้องน้องเนี่ยมาแนะนำให้ผมเนี่ยเข้ามาวงการนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อก่อนตอนแรกเลยนะครับ น้องบอกว่าชีวิตติดขัดมาตั้งแต่อายุประมาณเพิ่งตั้งแต่จบมาจนถึงอายุ สามสิบ ปีนะครับ คือก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบ ปีเนี่ยเป็นภาวะของความจมความมืดอยู่ในในเรื่องของเอ่อภาวะที่เหมือนกับว่าจริงๆไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนหรือไม่ได้ เติบโตมากับครอบครัวที่มีหนี้สินหรืออะไรเลย แต่เป็นลักษณะของตัวเราเองอะครับ ที่ไม่มีการคือพัฒนาไหมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เคยที่จะสามารถเอาวิชาหรือเอาอะไรที่เรารู้หรือทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงแล้วทำให้เรานั้นก้าวไปสู่ใน จุดที่มีความมั่นคงของชีวิตได้นะครับ ชีวิตมันติดขัด ชีวิตมันมืดแปดด้าน ทำอะไรก็รู้สึกเหมือนกับติดขัดไม่สำเร็จไปซะทุกอย่าง ทั้งที่เราอะใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น ผมกล้าพูดเลยว่าผมใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น แต่ไม่ได้ทุกคนนะครับ หมายถึงว่า มากในระดับพอที่เราจะทำตรงนั้นได้อะแต่เราก็ไม่มีความมั่นใจที่จะไปทำพออะไรที่มันมีความมั่นใจเช่นเราอยากทำธุรกิจเพราะว่าพ่อแม่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็ลงไปทำธุรกิจปรากฏว่าก็เจ๊งไม่เป็นท่านะครับก็คือไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ประมาณนี้นะก็เหมือนกับทำไมชีวิตนะมืดแปดด้านแล้วก็วนเวียนอยู่ในชีวิตของอ่าที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยคือในชีวิตนะตอนนั้นนะนะครับหมดอะไรตายอยากพอสมควรในช่วงประมาณเกือบสามสิบปี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ปีนะครับอายุประมาณนั้นนะเป็นอะไรที่รู้สึกท้อมากเลยมองไปหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยเริ่มมีครอบครัวเริ่มมีบ้านเริ่มมีรถแล้วนะถึงแม้เขาจะผ่อนแต่เขาก็มีกำลังในการที่เขาจะซื้อเขาจะผ่อนได้แต่เราอะ แม้กระทั่งการกินยังแบบอดอดอยากอยากอยู่เลยอะครับคือไม่ถึงกับอดอยากนะแต่หมายถึงว่าไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินที่จะไปแบบ กินอะไรที่มันเหมือนกับดีเหมือนคนอื่นเขานะครับทั้งที่เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้จนนะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินของผู้ปกครองอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราเป็นแบบเด็กที่ไม่โตอะประมาณนั้นเราก็อยากมีอนาคตที่เป็นของตัวเองเราก็อยากมีความภาคภูมิใจในหน้าที่การงานเราก็อยากจะมีในลักษณะของการเงินที่มีเงินเก็บอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถอยากจะมีอะไรที่มันเป็นของตัวเองได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เกิดมาในคนที่แบบไม่มีอะไรเลยแบบนี้แต่เราอยากทำด้วยตัวเองอะนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเรามีอีโก้หรือเปล่าก็มีส่วนหนึ่งแต่อีโก้มันไม่เกี่ยวไงครับบางคนมันเจริญเติบโตได้แต่ตัวผมกลับไม่เจริญเติบโตเชื่อไหมครับว่าผมอะมีพี่ชายและน้องชายด้วยแล้วตัวผมเองรวมทั้งหมดสามคน แล้วไม่มีใครในสามคนเนี่ยที่ดิ้นออกจากกรอบตรงนี้ไปได้เลยคือทุกคนน่ะยังต้องวนเวียนอยู่ในกับครอบครัวแล้วก็คือไปทำอย่างอื่นมาก็ล้มเหลวก็กลับมาครอบครัวก็มาทำงานกับครอบครัวอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วมันก็ไม่มีการเจริญเติบโตเลยแล้วชีวิตไม่มีการดีขึ้นเลยแล้วน้องผมอยู่ๆเขาก็ไปได้ยินอาจารย์คนหนึ่งนะครับในเรื่องของการแบบโหราศาสตร์ตอนแรกก็ยังไม่พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนชื่อก็เรื่องของเรื่องของบุญกรรมในเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆก็ไปดูเหมือนคล้ายๆกับเรื่องดวงอะนะครับเราก็ ทำในลักษณะของการที่แบบเออเราก็อยากรู้เรื่องดวงว่าทำไมเสร็จแล้วมีอาจารย์คนหนึ่งก็บอกว่า มีพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนชื่อน้องผมก็เลยมาบอกผมว่าเอางี้ไหมเราไปเปลี่ยนชื่อดีไหมเผื่ออาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจุดนั้นนะครับมันเป็นจุดประกายที่ทำให้ผมอะสามารถเข้าวงการโหราศาสตร์มาและทำให้ผมอะสามารถพลิกฟื้น เหมือนกับดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะในลักษณะของการที่เข้ามาวงการนี้ก็ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนที่ทำอะไรก็ลองมาใช้เวลาเกือบเป็นสิบปีในการเปลี่ยนแต่ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองได้เลยไม่สามารถหลุดออกมาจากตรงนี้ได้เลยทำการค้าขายกับต่างประเทศก็ไม่รอดทำอะไรก็ไม่รอดนะครับก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับเราอาจจะทำไม่ถูกกับดวงหรือเปล่าพอตอนนี้เข้ามาดูในดวงชะตาของตัวเราเองเราเข้าใจตัวเราเองแล้วเราเข้าใจ ชีวิตนะครับ เราเข้าใจในเรื่องของดวงชะตาว่าอะไรที่มันเป็นจุดแข็งจุดอ่อนกับดวงชะตาของตัวเรา เราเลือกที่จะทำและเราเลือกที่จะปฏิบัติ มันก็ทำให้ดีขึ้น แล้วชื่อเนี่ยเป็น จุดประกายที่ทำให้ผมนั้นเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมก็ขอพ่อกับแม่ในการเปลี่ยนชื่อท่านก็อนุญาต เพราะว่าท่านท่านก็ เพราะท่านก็เหมือนกับว่าโอเค ถ้ามันเปลี่ยนแล้วทำให้ชีวิตลูกดีขึ้น พ่อแม่ก็ยอมให้เปลี่ยน เพราะว่าจริงๆพ่อแม่ผมตอนแรกคิดว่าเขาคงไม่ยอมให้เปลี่ยนแน่เลย แต่ก็ลองขอดู เราก็ไปพูดในลักษณะของสิ่งเหล่านี้ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี เราอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ขอลองเปลี่ยนชื่อได้ไหม ท่านก็บอกว่าโอเค งั้นก็ลองเปลี่ยนเลย ไม่ ไม่ขัดเลยนะครับ ท่านก็ลองให้เปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จแล้ว กว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ผมใช้ระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับ ประมาณ แปดเก้า เดือนมั้งจำไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เกือบปีอะจำได้ประมาณนี้ว่าจะมีชีวิตในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆเข้ามาสู่ในทางที่ดีเกิดขึ้นได้ เพราะผมน่ะ พอผม จุดประกายในการเปลี่ยนชื่อเข้ามาวิชาโหราศาสตร์ ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ แล้วก็ศึกษาวิธีของการตั้งชื่อจนมาตกผลึกในชื่อของตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนตอนนั้นที่เราไม่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์ แต่เรากลับเปลี่ยนชื่อที่ตรงกับในเรื่องของดวงชะตาที่มันสอดคล้องกับดวงมากที่สุด กับเป็นวิธีที่ถูกต้อง คือผมอ่ะ คือน้องผมยัง ยัง ยังตั้งชื่อที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ส่วนตัวผมเนี่ยเปลี่ยนมาถูกต้องเลย ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยดีกว่าพี่น้องสามคนนั้นเลย แต่ พี่ชายที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ย เขายัง ยังรู้สึกเหมือนยังวงเวียนอยู่ในอ่าง ยังไม่สามารถที่จะแบบ ค้นพบตัวเองได้เจอนะครับ หรือยังไม่มีแนวทางอะไรที่มันแบบออกมาจากคอมฟอร์ตโซนตรงนั้นเลย ยังอยู่ ยังพายเรืออยู่ในอ่างอยู่ เพราะว่าพี่ชายเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่อง อ่า โหราศาสตร์แบบตัวผมเองนะนะครับ ดังนั้นก็อะไรก็ให้เขาจัดการชีวิตของเขาไปอะไรประมาณนี้ แต่เรามาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์นะครับ เสร็จแล้วคำว่ามืดแปดด้านเนี่ยก็ค่อยๆมีหนทางที่ชัดเจน แล้วก็สามารถที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้จากแต่ก่อนที่ไม่เคยมี ตอนนี้ก็มีค่อนข้างแบบโอเคในระดับที่ว่าเหมือนกับไม่คิดว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เล่านะ ข้อแรกก็อาจจะแบบนิดนึงพ่อยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สอง ชีวิตไม่เคยดีเลย ทั้งที่พยายามทำดีทุกอย่างแล้วเนี่ย มันเป็นตอบข้อแรกด้วยนะครับ เพราะผมเองเนี่ยบอกเลยว่าผมคนนึงแหละที่ชีวิตไม่เคยดีเลยนะครับ ทั้งที่พยายามทุกอย่างแล้วนะ วงเล็บนะครับ ไม่ใช่ว่านอนอยู่บ้านแล้วรอให้ดวงเปลี่ยนนะ คือตอนแรกอะก่อนเปลี่ยนชื่ออะผมชีวิตทำไมรู้สึกเหมือนลำบากจัง คือลำบากในที่นี้หมายถึงลำบากใจ ถามว่าลำบากกายไหม ลำบากกายนะครับ เพราะว่าผมทำงานหนักมาก เป็นลักษณะของการที่เป็นลูกเจ้าของ แต่ต้องทำงานเยี่ยง เอางี้คือเยี่ยงแบบลูกน้องอะครับ คือต้องแบบยกแบกหามทุกอย่างทำหมดนะครับ ชีวิตนี้ทำหมดเลยทั้งที่เป็นลูกลูกเจ้านายจริงๆอะชี้นิ้วก็ได้ แต่พ่อแม่ไม่ยอมอยากให้เราอะแข็งแกร่งอยากให้เราทำทุกอย่างด้วยเหมือนกับที่เขาเคยเจอมา เพราะพ่อแม่เขาก็ลำบากมาก่อน เขาก็อยากจะให้เราอะดีเหมือนเขา เขาก็เลยให้เราทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลย เพื่อให้เราอะเหมือนกับเป็นวัคซีน ในเรื่องของการที่ต้องเจออุปสรรคปัญหาเราจะได้ผ่านพ้นไปได้ เราจะได้เข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะครับ ชีวิตมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากการเปลี่ยนชื่อ อันนี้คือเป็นการรีวิวของผมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับว่าอันนี้คือสำหรับตัวผมมันได้ผลแบบนี้จริงๆ แต่สำหรับคนอื่นก็แล้วแต่บุคคลเราต้องไปดูด้วยว่าคุณเปลี่ยนชื่อได้ตรงกับดวงชะตาที่สอดคล้องและอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เราต้องดูเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะดีแบบร้อยคน เปลี่ยนชื่อร้อยคนจะดีร้อยคนไม่ใช่นะครับ เราต้องดูว่าเปลี่ยนแล้วเข้ากับดวงชะตาไหม เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนการกระทำหรือเปล่า เพราะว่าผมกว่าจะได้ดีเนี่ยที่เกือบปีเนี่ยเพราะผมไม่เปลี่ยนการกระทำตอนแรก เปลี่ยนแต่ชื่อแต่ไม่เปลี่ยนการกระทำยังอยู่ที่เดิม ยังทำใช้ชีวิตเดิมๆ มันถึงช้านิดนึง กว่าจะเปลี่ยนได้ก็คือเกือบปี มันถึงจะได้ผล เพราะว่าเราเปลี่ยนเราถอดใจกับการทำธุรกิจนั้น แล้วมาเริ่มใหม่ที่น้องมาชวนเข้าวงการโหราศาสตร์ จึงทำให้ผมสามารถมีทุกวันนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนการกระทำนั่นเอง ก็อยากจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วต้องเปลี่ยนการกระทำด้วยครับ ถึงจะเกิดผลเร็วที่สุด ต่อไปชื่อเรานะครับไม่ถูกจริตกับตัวเราเอง บางคนเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้นะครับ หัวข้อนี้คือสำคัญมากเลย บางคนอาจจะไปขัดแย้งกับพ่อแม่ได้ คือพ่อแม่ตั้งชื่อให้ก็จริง แต่บางทีแล้วเรารู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจกับชื่อนี้นะครับ หรือเราไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของชื่อที่ถูกตั้งมาแล้วนะ แต่เขาก็อาจจะบางคนอาจจะพ่อแม่อาจจะยอมให้เปลี่ยน แต่บางคนอาจจะไม่ยอมให้เปลี่ยนนะครับ ว่าทำไมชื่อมันเรารู้สึกเหมือนไม่ไม่ค่อยมั่นใจว่าทำไมชื่อมันต้องเป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้ ผมก็ไม่อยากยกตัวอย่างนะครับ เพราะมันอาจจะไปตรงชื่อคนอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบไม่อยากยกตัวอย่าง รู้แต่ว่าชื่อนี้มันไม่ถูกจริตกับเรา บางคนแบบเรียกชื่อทีไรก็ไม่เคยถูกสักที อะไรแบบนี้ ชื่ออ่านยาก ชื่อแบบทำไมชื่อแบบนี้อะไรเงี้ย มีข้อกังขาอะไรประมาณนี้ ผมคนหนึ่งนะครับ เป็นชื่อ ชื่อเดิมเป็นชื่อที่ดี เป็นชื่อที่ผมชอบอยู่พอสมควร แต่อ่านยากมากเลย คุณพ่อตั้งให้เนี่ย คือเป็นความหมายที่ดีด้วยนะครับ แต่ว่า คือ ครูอ่านไม่ค่อยถูกอะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของไอ้พจน์เป็นเป็นชื่อที่ถูกตามพจนานุกรมและเคยเอาไปถอดรหัสของค่านะครับ ถูกต้องได้ดีมากเลย ชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่ดีมากนะครับ แต่อักษรวรรคเนี่ยมันไม่ถูกต้องกับดวงชะตาของตัวผม เพราะว่าดวงมันไม่ขัดมันไปขัดนะครับ ขัดกับดวงชะตาทำให้ชีวิตถึงพายอยู่ในอ่าง ไม่ค้นพบกับแสงสว่างที่มันถูกต้องกับดวงชะตา เพราะว่าชีวิตเนี้ยเราไปตั้งชื่อตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นมงคล บอกไว้ก่อนนะครับว่าชื่อเป็นมงคลก็ส่วนเป็นมงคลเนาะ แต่ ชื่อที่จะพานำพาความสำเร็จมาสู่ตัวเรา ไม่ใช่แค่ชื่อความเป็นมงคลเท่านั้น ต้องเป็นชื่อที่สนับสนุนดวงชะตาของตัวเราเอง ถึงจะสามารถพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้นะครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเราก็ บอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ามันไม่ถูกจริตมันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรา แล้วก็ถูกกับดวงชะตาของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ต่อไปนะครับ คนถูกทักนะครับให้เปลี่ยนชื่อ บางคนเนี่ยคือดวงชะตาไม่ดี บางคนเขาก็ทักว่าเธอเปลี่ยนชื่อสิ อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น อะไรแบบนี้ครับ อาจจะมีคนทักแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ถูกทักนะครับ แต่น้อง น้องเป็นคนทัก แต่น้องเนี่ยคือน้องชายจริงๆ ที่มาทักเนี่ย เราก็เปลี่ยนแล้วก็ได้ผลจริงๆ จริงๆผมก็ไม่เชื่อนะครับ เรื่องแบบนี้ แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่มแบบเข้ามาในวงการนี้ก็โอเค แต่ผมก็จะไม่ทักคนอื่นนะ เออ ใครที่อยากเปลี่ยนก็คือผมอยากจะให้เขาเปลี่ยนด้วยสาเหตุของตัวเขาเอง ไม่ได้อยากเปลี่ยนเพราะเราไปทักเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่ทักชื่อคนอื่น ให้คนอื่นเขาอยากเปลี่ยนแล้วให้มาเปลี่ยนเอง เพื่อให้ไม่มีข้อกังขานะครับ เนาะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่ถูกทักให้เปลี่ยนชื่อ แต่ชื่อคุณยังดีอยู่ ก็ยังไม่ต้องเสียศูนย์นะครับ แต่ถ้าเกิดชื่อคุณไม่ได้ส่งเสริมให้กับดวงชะตาแบบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมา หรือข้อที่สามมาเนี่ย สามข้อเนี้ย มันไม่ถูกกับกับจริตของตัวเราเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดคนทักมาโอเค เราก็ถ้าเราเต็มใจที่อยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยน แต่ถ้าเราไม่เต็มใจคุณก็ใช้ชื่อนั้นต่อไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ถึงแม้ชื่อนั้นมันจะไม่ดี แต่ถ้าชีวิตคุณยังดีอยู่ คุณยังสามารถใช้ชื่อนั้นจนกว่าชีวิตเราจะไม่ดีค่อยเปลี่ยนก็ยังไม่สายนะครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ชื่อและนามสกุลมีอักษรกาลกินี ทำยังไงดี อันนี้เป็นความเชิงเชิงวิตกจริตนิดนึงเนาะ สำหรับบางคนว่าทำยังไงดี คืออยู่ๆก็แบบอยากรู้ชื่อของเรา ก็เอาชื่อเราไปไปไปถอดรหัสดูอ่ะ ปรากฏว่าชื่อมีนามสกุลมีกาลกินี แบบนี้เราจะทำยังไงดี เกิดความวิตกกังวลขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะอยากไม่อยากจะเปลี่ยนชื่อ แต่มันชื่อมีอักษรกาลกินี แต่ชีวิตยังดีอยู่ ยังสามารถใช้ชื่อนี้ได้ไหม ผมตอบนะครับว่ายังสามารถใช้ชื่อนั้นได้ เพราะว่าถึงแม้คุณจะมีชื่อเป็นกาลกินี ชื่อเป็น นามสกุลมีอักษรกาลกินี คุณยังสามารถใช้ชื่อนั้นได้จนกว่าคุณจะเกิด ปัญหาใหญ่โตกับชีวิต หรือเกิดการเจ็บป่วย หรือมีปัญหาอะไรที่มันแบบเกินกว่าสิ่งที่เราจะรับไหว เราค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่สนับสนุนให้ใครแบบเอะอะอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน หรือจะไปทักให้ใครเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะให้มีวิจารณญาณในการที่จะต้องเสพในคำพยากรณ์ด้วยว่า ไม่ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนกับตัวเราเองได้นอกจากตัวเราเองที่อยากจะเปลี่ยนเองนะครับผมอยากให้ความมั่นใจสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนชื่อว่าถ้าคุณคิดดีแล้วว่าคุณอยากเปลี่ยนชื่อคุณก็ตั้งใจเปลี่ยนไปเลยแต่ขอให้เปลี่ยนกับคนที่ มีวิชาความรู้ในการเปลี่ยนให้กับตัวคุณไม่ต้องตัวผมก็ได้หรือถ้าอยากเปลี่ยนกับตัวผมก็ได้หรือจะเปลี่ยนกับอาจารย์คนอื่นก็ได้แต่บอกไว้ก่อนว่าเราต้องเปลี่ยนให้ถูกกับดวงชะตาถ้าคุณไม่อยากเสียเงินหลายครั้งในการเปลี่ยนหรือไม่อยากกลับมาใช้ชื่อเดิมอีกครั้งหนึ่งคุณควรจะเปลี่ยนกับคนที่มีวิชาความรู้กับการเปลี่ยนชื่อที่ถูกต้องจริงๆและต้องเป็นเปลี่ยนกับ เขาเราต้องเปลี่ยนแล้วต้องไม่ถูกไม่ขัดกับดวงชะตาไหนๆจะเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนเอาให้ดีที่สุดเลยนะครับเราอย่าไปคำนึงว่าคนนี้เปลี่ยนแพงคนนี้เปลี่ยนถูกคนนั้นคือบอกไว้ก่อนนะครับให้ให้ประกอบถูกหรือแพงเนี่ยเราต้องดูความคุ้มค่าของชื่อของเราที่เราจะได้เพราะชื่อนั้นจะติดตัวเราตั้งแต่ตอนที่เราเปลี่ยนไปตลอดจนกว่าเราจะเลิกใช้ชื่อนั้นดังนั้นเนี่ยอยากให้นึกไว้ก่อนว่าถ้าเปลี่ยนมันแพงแต่มันคุ้มในการที่เขามีหลักวิชาในการเปลี่ยนที่ถูกต้องและเปลี่ยนไปกับดวงชะตาของเราอันนั้นน่ะเราควรจะต้องเสียเงินในการเปลี่ยนให้มันถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนในลักษณะของการที่แบบเออเปลี่ยนยังไงก็ได้ราคาถูกๆหรือเปลี่ยนเองตามอินเทอร์เน็ตแบบแบบใช้กรอกค่าอะไรลงไปก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเถอะแบบนั้นมันมันไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเลยดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วบางทีแย่กว่าเดิมอีกเพราะว่าบางทีแล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นใจเย็นๆตั้งสติแล้วต้องหาคนที่รู้จริงกับในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะครับจะเป็นใครก็ได้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาดูในลักษณะของการที่บางคนนะครับอยากจะรู้ว่าชื่อเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการรักษาด้วยชื่อได้ไหมคือจริงๆแล้วมันอันนี้วงเล็บเลยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเพราะบางคนอาจจะมีผลนะครับคือการบางคนเจ็บป่วยเนี่ยโบราณเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่าชื่อเนี่ยสามารถถามว่ามันรักษาได้ไหมรักษาได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยคืออาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เอาดาวอายุดาวชื่อเราเนี่ยมาคุ้มครองดวงชะตาของตัวเราเอง เพราะว่าการเจ็บป่วยเนี่ยสามารถรักษาด้วยชื่อได้แต่ต้องใช้ระยะเวลานะครับไม่ใช่ว่าป่วยหนักแล้วค่อยเปลี่ยนแบบนี้มันก็อาจจะยังไม่ทันถ้าเกิดเราป่วยแล้วเราแบบป่วยเลือกแบบโรคเรื้อรังมานานแต่มันไม่ได้แบบเป็นโรคร้ายแรงมากเกินไปเนี่ยลองเปลี่ยนชื่ออาจจะทำให้ตัวคุณนั้นบรรเทาอาการเจ็บป่วยหรือดีได้ต่อไปเราก็จะมาดูในลักษณะของคนอยากจะรู้เรื่องอยากจะเสริมดวงให้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าได้จากการตั้งชื่อนั้นจริงหรือไม่อันนี้คือการเสริมดวงให้ดีเนี่ยโดยการตั้งชื่อเนี่ย สามารถทำได้นะครับก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าไปข้างต้นแล้วว่าคุณ นะครับ สามารถที่จะดีได้ด้วยชื่อที่ดี วงเล็บนะครับ ชื่อที่ดีนะครับ คือไม่ใช่ว่าชื่ออะไรก็คือเปลี่ยนแล้วมันจะดีหมดนะครับ มันเปลี่ยนแล้วบางคนแย่กว่าเดิมก็มี ถ้าเกิดคุณตั้งไม่ถูกต้องกับดวงชะตา บางทีเนี่ยคุณไม่รู้ในลักษณะของเอ่อการถอดรหัสชื่อ การตั้งชื่อ การดูดวงต่างๆ แล้วคุณตั้งสเปะสปะไปหมดเลย อยากจะตั้งอะไรก็ตั้งเอาแค่ความหมายดี แล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้จะเป็นสิ่งที่แก้ด้วยชื่อได้เลย ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณไปแนะนำไปหาคนที่สามารถมีวิชาความรู้เรื่องของการตั้งชื่อนะครับ จะเป็นใครก็ได้ไม่ใช่ผมก็ได้ หรือถ้าเกิดอยากดูกับผมก็ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราก็ใช้วิชาในการตั้งชื่อตามหลัก สถิติแล้วก็ดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนชื่อใหม่ ให้มันส่งเสริมกับดวงชะตาของตัวเราเอง โดยเฉพาะทักษะปกรณ์นะครับ เดชศรีมนตรี ถามว่าพอไหมในการใช้เดชศรีมนตรีเท่านั้น ไม่พอนะครับ เราต้องดูในดวงด้วย บางทีเดชศรีมนตรีแต่มันมีดาวคู่ศัตรูบางทีก็ลำบากเหมือนกันนะ เราก็ต้องดูด้วยว่าเดชศรีมนตรีตรงนั้นสามารถส่งเสริมให้กับตัวคุณได้ดีและขัดกับดวงหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องเสริมให้ถูกที่ถูกจุดด้วยนะครับ เพื่อให้ดวงชะตาของตัวคุณนั้นสามารถมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ เป็นความสบายใจและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะการดอกจันไว้ทั้งหมดสามตัวเลยว่า เป็นความจริงมากเลยว่าความสบายใจและความเชื่อส่วนบุคคล ในการที่เราอยากจะเปลี่ยนชื่อ หรือเราอยากจะตั้งชื่อด้วยวิชาโหราศาสตร์นะครับ บางคนเนี่ยจะมาแบบมีข้อกังขามากเลยว่าชื่อมันจะเกี่ยวอะไรกับดวง เปลี่ยนชื่อแล้วมันจะดีตรงไหน ชื่อมันจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้จริงหรอ อะไรแบบนี้ครับ มันมีข้อกังขานานา ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า คนที่เคยเปลี่ยนหรือคนที่ไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยบางคนมีค่าเท่ากัน เพราะว่าคุณไปเปลี่ยนไม่ถูกจุด เปลี่ยนไม่ถูกชื่อ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณก็อาจจะมีทัศนคติและมีการติดลบในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนมาแล้วตั้งสามรอบไม่เห็นมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย บางคนมีนะครับ ผมเห็นมาเยอะเลย เปลี่ยนมาหลายครั้งไม่เห็นมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย ต้องถามก่อน ย้อนถามกับตัวตัวคุณเองก่อนว่าเปลี่ยนกับใคร เปลี่ยนเองหรือเปล่าเปลี่ยนเองไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะดีขึ้น เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนแล้วมันถูกกับดวงนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างที่มันซ่อนอยู่ในชื่อเนี่ยมันก็บ่งบอกได้อีก เราก็ต้องแตกรายละเอียดออกมาให้หมดเลยว่าชื่อของคุณน่ะมันผิดพลาดตรงไหน มันไม่ส่งเสริมตรงไหน เราต้องดูให้ดีนะครับ เราต้องใช้คนที่เขามีวิชาความรู้ ไม่ใช่ว่าอยากจะใช้ชื่ออะไรก็ตั้งได้หมดแล้วมันจะดีหมด ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอยู่กับความสบายใจและความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ถ้าคุณคิดว่าดวงที่พ่อแม่เขาตั้งให้ดีที่สุดคุณก็ใช้ชื่อนั้นไปเลย ไม่มีใครว่าอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมีชีวิตที่มีความยากลำบาก มืดแปดด้าน มีชีวิตที่ไม่เคยดี นะครับ แล้วก็ที่มีชื่อที่ไม่ถูกจริตกับตัวเราเองเนี่ยไม่มีความมั่นใจเนี่ยนะคุณก็สามารถเปลี่ยนได้ตามหัวข้อนี้เลยนะครับใครเจอมาก็เปลี่ยนตามนั้นเลยก็อาจจะเปลี่ยนได้เหมือนกันเนาะอ่ะผมลืมใน อี พี ที่สองนะครับลืมหัวข้อหนึ่งเดี๋ยวจะตอบหัวข้อนี้ให้เลยว่า คุณสามารถกลับไปใช้ชื่อเดิมได้ไหมถ้าชื่อใหม่มันไม่โอเคไม่ดีคือคำตอบก็ตอบเลยนะครับว่าสามารถกลับไปใช้ชื่อเดิมได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่คุณก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าคุณก็จะต้องเจอสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยเจอมาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าทุกอย่างขอให้มีสติในการ เสพคำพยากรณ์และตั้งชื่อด้วยนะครับไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนชื่อทั้งหมดจะดีหมดเราต้องอยู่ด้วยว่าเราเปลี่ยนด้วย อะไรเปลี่ยนกับใครแล้วก็ใช้หลักอะไรในการเปลี่ยนนะครับเราต้องดูให้หมดเนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ